Learn Thai happily.
สวัสดีครับ Hello everyone, welcome to Learn Thai Happily with me ครูสตาง This video you are going to learn Thai from this news. การขายกอริลลาในประเทศไทย การขาย means selling. Gorilla means gorilla. ในประเทศไทย means in Thailand. ข่าวนี้เป็นเรื่องเกี่ยวกับบัวน้อย กอริลลาในสวนสัตว์พาต้าในประเทศไทย ข่าวนี้ means this news เป็นเรื่องเกี่ยวกับ means is about. บัวน้อย is the name of a gorilla. Gorilla ในสวนสัตว์พาต้า means the gorilla in Pata Zoo. ในประเทศไทย means in Thailand. สวนสัตว์ปฏิเสธข้อเสนอ ย้ายบัวน้อยไปที่อื่น สวนสัตว์ means the zoo. ปฏิเสธ means rejected. ข้อเสนอ means a proposal. ย้ายบัวน้อย means to transfer บัวน้อย ไปที่อื่น means elsewhere. สวนสัตว์กังวลบัวน้อยไม่สามารถปรับตัวเข้ากับสิ่งแวดล้อมใหม่ได้ สวนสัตว์ means the zoo. กังวล means is concerned that บัวน้อย is the name of a gorilla. ไม่สามารถปรับตัว means couldn't adapt. เข้ากับสิ่งแวดล้อมใหม่ได้ means to a new environment. แม้ว่าสวนสัตว์ขาดทุนมาหลายปีแล้ว แม้ว่า means even though. สวนสัตว์ขาดทุน means the zoo has had financial losses. มาหลายปีแล้ว means for many years. สวนสัตว์ไม่เคยมีเจตนาที่จะขายกอริลลา สวนสัตว์ means it in this context. ไม่เคย means has never. มีเจตนา means intended. ที่จะขาย means to sell. Gorilla means the gorilla. Let's read the news together. ข่าวนี้เป็นเรื่องเกี่ยวกับบัวน้อย กอริลลาในสวนสัตว์พาต้าในประเทศไทย ข่าวนี้เป็นเรื่องเกี่ยวกับบัวน้อย กอริลลาในสวนสัตว์พาต้าในประเทศไทย สวนสัตว์ปฏิเสธข้อเสนอ ย้ายบัวน้อยไปที่อื่น สวนสัตว์ปฏิเสธข้อเสนอ ย้ายบัวน้อยไปที่อื่น สวนสัตว์กังวล บัวน้อย ไม่สามารถปรับตัวเข้ากับสิ่งแวดล้อมใหม่ได้ สวนสัตว์กังวลบัวน้อยไม่สามารถปรับตัวเข้ากับสิ่งแวดล้อมใหม่ได้ สวนสัตว์กังวลบัวน้อยไม่สามารถปรับตัวเข้ากับสิ่งแวดล้อมใหม่ได้ แม้ว่าสวนสัตว์ขาดทุนมาหลายปีแล้ว แม้ว่าสวนสัตว์ขาดทุนมาหลายปีแล้ว สวนสัตว์ไม่เคยมีเจตนาที่จะขายกอริลลา สวนสัตว์ไม่เคยมีเจตนาที่จะขายกอริลลา This is the news that you learn from me today. If you enjoy learning Thai from news with me, you can subscribe my YouTube channel Learn Thai Happily with me, ครูสตาง I will make a video about learning Thai from news to you guys five days a week, and you can learn Thai with me from Monday to Friday. Thank you so much for learning Thai with me today, and see you later in the next news. สวัสดีครับ
Learn Thai happily.